บรรยากาศตอนเช้าๆหน่อยนะครับ ที่ ยาราเรเวอร์ของเมลเบิร์นครับเมืองเมลเบิร์น วันนี้จะถือโอกาสเดินเที่ยว botanic garden กัน สวนสาธารณะครับแห่งใหญ่ครับมีต้นไม้ดอกไม้นานาชนิดนานาพันธุ์เอาลงปลูกไว้ตรงนี้ ในเนื้อที่100 กว่าไร่ครับจะพาไปเดินชมกัน เนาะว่าเป็นยังไง เมืองเมลเบิร์นครับที่ลุงไม่ได้มา5 ปีแล้ว นี่เมื่อวานนี้ ถ่ายทำให้ชมกันพี่ลุงก็คุยพูดดังไม่ได้ครับคนเยอะมากเมื่อวานนี้ เยอะเยอะเยอะจริงๆไม่กลัวโควิดกันเลย ดูลูก ต้นดอกแจ็คคาเลนด้าครับแจ็คคาเลนด้า สีม่วงทั้งต้นเลยนะถ้าจะออกดอกแล้ว ดอกนี้ม่วงทั้งต้นครับใบไม่ค่อยมี แจ็คคาเลนด้า เป็นภาษาอังกฤษนะ ทุกคนตอนนี้เข้ามา ในสวนกุหลาบกันแล้วสวนกุหลาบ หอมฟุ้งไปทั่วบริเวณเลย นี่สดๆทั้งนั้นเลยทุกคน กุหลาบ หอมๆอยู่ใจกลางเมืองครับ ใจกลางเมือง ท่ามกลางตึกรา บ้านช่อง สวนกุหลาบหอมๆเลยทีนี้โอ้โห ลุงขออนุญาตหอมให้ชมดูก่อนนะ โอ้ดอกนี้ โอ้หอมมากเลยหอมมากๆเลยดอกนี้ หอมมากเลย เดี๋ยวเดินมา ชมด้วยกัน สีชมพูก็สวย มาก หอมไหม มีแต่หอมๆทั้งนั้นเลย นี่ก็หอม สีสดสวยมากเลย แจ็คคาเลนด้าน้ำม่วงทั้งต้นเลย มาฝั่งสีครีมอ่อนๆกันทีนี้ ครีมอ่อนๆ ครีมเหลืองอ่อนๆครับนี่ นะ หอม ให้ดูว่าเป็นไงเป็นยังไงบ้าง นี่ก็หอมอ่อนๆครับหอมอ่อนๆไม่ถึงขนาดแรงเท่าดอกสีแดงเมื่อกี้นี้ แต่อลังการครับอลังการโอ้เห็น ลุงไม่ได้มา5 ปีแล้วนะ5 ปีครับไม่ได้เดินมาในสวนเนี้ย ตื่นเต้นนะ ชอบเนี่ยบรรยากาศแบบนี้ชอบ ชอบ ชอบมากเลย วิวสวยๆสวนกุหลาบหอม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  อย่างนี้ไม่มีอีกแล้วครับบรรยากาศแบบนี้ไม่มีอีกแล้ว สีนี้สวยมากเลย พันธุ์อะไรนะ ขออนุญาตหอมมันดูก่อนนะ เรียกหอมดูก่อน หอมมากครับหอมมากๆเลยเนี่ยพันธุ์นี้ หอมจริงๆเลย หอม ชมกุหลาบ สีสดสวยมากเลย จะ right on time rose blooming นะ มาดูสีนี้กัน โอ้โหสีนี้ก็สวย ดูได้ ดอกใหญ่มากเลย ดอกใหญ่จริงๆเนี่ยดอกใหญ่ นะดอกหอมหมดเป็นไง หอมไหม นี่ก็หอม โอ้สะออนสะออนสะออน <laughs> สะออนกุหลาบ พ่อแม่พี่น้อง จะได้ไปตั้งที่บ้านสักสวนเนาะคงจะดี เลย ชอบ เห็นไล่สีแดงกันทีนี้ ไป เดินชมสวนกุหลาบเสร็จแล้วไปดูที่อื่นกันต่อมา ดูสิ สีแดง แดงสดสวยเลย โอ้โหแดงจริงๆ ไปมาถึงสวนสาธารณะกันแล้วทุกคน Yes, yes, here. 100 กว่าไร่ครับเนี่ย ทำอะไรทำอะไร ไม่มีอะไรให้กินหรอก มีอะไรให้กิน โอ้ดูดิ ผู้คนมาเดิน ปิกนิกกันครับท่านี้ น้องเป็ดน้ำกำลังพักผ่อนกัน พักผ่อนกันเต็มที่ ต้นอะไรหรือใบใหญ่ใหญ่มากเลย ใบใหญ่จริงๆ ดอก ใหญ่แข็ง มันพลาสติกเลย คุณผู้ชม <laughs> มีดอกด้วย มีดอก โอ้ยนี่เหมือนดอกจานเนาะดอกจานที่เมืองไทยนะทุกคนดูดิ คล้ายๆเลย ดอกจานนะแต่นกชอบมากเลยคือนกดิ นกกำลังกินเกสรอยู่นะเห็นไหม นกชอบกินมากเลย ดอกจาน ผมว่านะ สวยงาม สวยงามสวยงามสวยงามไปเดินด้วยกันครับเดินเที่ยวด้วยกัน มา วันนี้เอายาวๆให้จุใจเลยวันนี้มีอะไรบ้างนี่เยอะแยะเลยสวนเนี่ย อุ้ยดอกหญ้ายังสวยเลยที ดอกหญ้า ขนาดเห็น เป็นอย่างนี้นะเป็นห้องน้ำมะเนี่ย <laughs> หรือไม่ใช่ห้องน้ำเมื่อก่อนห้องน้ำเป็นอย่างนี้แหละ ที่นั่งพักผ่อนครับ มีฝนหัดเดี๋ยว เข้ามาข้างในกัน โอ้ที่นั่งพักผ่อนครับนั่งพักผ่อนกัน นี่มีวิว หน้าต่างลงไปเป็นบ่อน้ำนะ บ่อน้ำ ทำดีนะ โอ้สวยงาม ปีนี้สวยงามมากเลย
Yeah.
อือฮึ
Doesn't everywhere.
ได้ โกเวนวิลเลีย ดอกเฟื่องฟ้าเนาะดอกเฟื่องฟ้า โกโบวิลเลีย ภาษาอังกฤษ อุ้ยนกมันจิกดอกไม้ลง The Birds Paradise.
Yes, it's beautiful.
Yeah, big one. Big Birds Paradise. ตรงนี้เขามีอะไรกันโอ้มีคอนเสิร์ตเด็ก นู่น คอนเสิร์ตเด็ก ดอกบัวด้วย ครับ ดอกบัวสวยๆ กินอะไรกันกินอะไรกันกินอะไรกัน กินอะไรกันโอ้โหเสียงดังหมดเลย เสียงดังหมดเลย กินดอกไม้ดอก คล้ายๆดอกจานเนาะ นกแก้วน้อยเป็นชอบกินกันจริงๆ คนก็ตามมาดี ผู้คนในเวลาลุงถ่ายรูปคนนะตามมาดีจริงผู้คน
У меня такие на балконе толпами ходят.
โอ้เยอะมากนก กอไผ่ครับกอไผ่ขนาดใหญ่ โอ้ไฮเดรนเยียฝั่งนู้น ไกลๆนู้นไฮเดรนเยียนะอยากไปจังเลย นู้นสีชมพูไกลๆไหมสวนดอกไฮเดรนเยีย แต่ผู้คนเยอะมากเลยไม่อยากไปว่ะ นะให้ดูไกลๆก่อนเนาะ ดูไม่กล้าไปผู้คนเยอะจริงๆเลยตรงนั้น นี่สวนป่าไฮเดรนเยียครับ อยากไปกันนะอยากไปจังเลย คงไปไม่ได้ คนเยอะ วันอาทิตย์ครับ ป่าไผ่ ไปเข้าไปในสวน เฟิร์นกาลี่กันเฟิร์นกาลี่ สวนป่าเฟิร์นครับป่าเฟิร์น สวนนี้ โอ้โห อยากได้นี่ไปเดินที่บ้านเนาะในสวน ฝั่งนี้ อ่ะพี่โก้ไปเลยอย่าไป ป่าไผ่ ไปแยกกับเพื่อนก่อน ลุงมาฝั่งนี้ก่อนชอบป่าไผ่ครับ เป็นคนชอบต้นไผ่ น้ำตกด้วย ไปดิ โอ้ป่าเฟิร์นจริงๆ ป่าไผ่
You're happy with the garden like this, wouldn't you?
อืม
In the summer?
ฟุตบาทก็สวย กำลังออก ร่มรื่นครับร่มรื่นดีแท้ๆเลยร่มรื่นมากเลย เย็นสบายลม พัด วิว ตอนนี้ขึ้นมาบนสวน กระบองเพชรครับสวนกระบองเพชรเนาะ ที่ลงไปข้างล่างนะก็ไม่ ป่ากระบองเพชรทั้งนั้นเลย และข้างหลังก็เป็น city view ด้านหลัง กระบองเพชรเดินนี้ไม่ทั่วถึงเลยครับ ตอนนี้ลุงกำลังอยู่ข้างบน ข้างบนนี้ก็เป็นแอ่งน้ำครับเป็นหนองน้ำ เขาเรียกว่า volcano บน volcano เลย แอ่งน้ำโอ้โหดินกดิ กินอะไรกันอีกแล้วนั่น กินดอก อู้ the water and ดอกนกแก้ว lorikeet rainbow lorikeet แล้วก็ผึ้งโอ้เป็นแหล่งที่ชอบของนกมากเลยดอกไม้ดอกนี้ ดอกกระบองเพชรครับ นี่ดิ ต้นของเขาข้างล่างนะ นกเยอะ โอ้ยเห็นแต่หางคุณพ่อ <laughs> อร่อยไหมอร่อยไหม Where are you Where are you แต่หางเห็นแต่หาง จริงใหญ่เลยจริงใหญ่เลยดูดิ ไปให้เขากิน วิว ข้างล่างปลากระบองเพชร นี่คือดอกแมกโนเลียนะครับแมกโนเลีย ดอกใหญ่มากแล้วก็หอมครีมครีมอ่อนๆดูมือลุงดิ มือลุงเดี๋ยวขออนุญาต ซูมออกก่อนนะ เฮ้ย มันดอกบัวเลย หอมอ่อนๆเนาะหอมมากเลยมันดอกบัวเลยนะ ดอกบัว สวยงามครับ บานเต็มที่ก็เป็นอย่างนี้อย่างนี้ แมกโนเลียต้นใหญ่แค่ไหนดูเอาใหญ่ต้นใหญ่มากเลย ต้นของเขา สวยงามครับ อยู่ท่ามกลางวิวในเมืองเห็นไหม โน้นไกลๆวิวในเมือง ลิบๆไป สวยงามครับสวยงามสวยงาม มาฝั่งนี้กัน ดูให้ดูอีกรอบหนึ่งเลย ดูมือลุงดิ หอมครับ ดูต้น เหมือนต้นพาล์มนะต้นนี้ต้นอะไรต้น เป็นครอบครัวเดียวกันกับ กระบองเพชรครับ ใหญ่ โตมโหฬารมากเลย เดี๋ยวมีลูกด้วย ได้ไปตั้งที่สวนทักต้นนะคงจะดี โอ้ยมาถึงสวน มุมดอกไฮเดรนเยียแล้วทุกคนดูสิ โอ้ ดอก ใหญ่มาก ดูดอกของเขาดูมือลุงดิ สะออนสีของเขา โอ้โห ใหญ่โตมโหฬารเลย นะสวยงาม โคตรแฟชั่น สีคลาสสิกกับคลาสสิกมากมากเลย ดู เป็นป่าสวยเนี่ย ไปดูต่อกันชม ไปด้วยกันเรื่อยๆครับมีอะไรบ้างสวนสาธารณะเนี่ยโอ้โหเยอะแยะมากเลย แต่ลุงกำลัง เตรียมเรือครับเรือพายพา ชม สวนหนองน้ำแห่งนี้ ดอกบัวสวยๆอย่างนี้ ลมแรงไปหน่อย ครับ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับลมแรงด้วย ท่ามกลางฝนตกปรอยๆครับฝนตกลงมาแล้วไปทีนี้ลุงก็ขอจบเท่านี้ก่อนเนาะ หวังว่าทุกคนคงชอบ กัน <laughs> สวนสาธารณะครับแห่งใหญ่100 กว่าไร่ครับในใจกลางเมืองของเมลเบิร์นครับเมลเบิร์นออสเตรเลีย เนาะ ผมก็ถ่ายทำกันให้ชมเท่านี้ก่อนเนาะ ฝนตกลงมาแล้วไปปล่อยไปหวังว่า เจอกันคลิปหน้านะครับไป เจอกันคลิปหน้าครับผมไปสวัสดีครับ